สวัสดีครับกลับมาพบกับ Minecraft กันอีกรอบหนึ่งครับสำหรับวันนี้ครับผมก็จะมาบอกกล่าวบอกข่าวกันนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นข่าวสารนะครับ ซึ่ง ก็ผมก็จะบอกไว้ล่วงหน้าครับว่า ต่อไปนะครับผมก็จะลงคลิปในคอมด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นวิธีการที่ผมเพิ่งจะรู้มาเมื่อไม่นานมานี้เองครับ ก็โอเคนะฮะ ผมก็ต่อไปครับผมก็จะเล่น Minecraft ในคอมบ้างนะครับ ไม่ใช่เล่นแต่ในคอมนะ เล่นในโทรศัพท์ด้วยนะ ต้องเข้าใจด้วยนะ อือฮึ เพราะวันเล่นในแต่โทรศัพท์มันน่าเบื่อไม่ค่อยมีอะไรนะ ผมก็เลยจะลงคลิปในคอมบ้างอะนะ ส่วนมากครับผมก็จะลงเซิร์ฟสมัยครับเป็นส่วนใหญ่นะฮะ เท่าที่ผมจะลงนะฮะ หรืออาจจะลง อัปเดตนู่นอัปเดตนี่อะไรบ้าบอ หรือ Minecraft อื่นๆใน PC นะฮะ ที่ไม่ใช่แค่ที่ผมพูดนะฮะ ก็หรืออื่นๆด้วยนะฮะ ก็ ฝากอย่าลืม ดูด้วยนะฮะ ถ้าเกิดว่ามันมี ก็โอเคนะฮะ เดี๋ยวต่อไปผมมีแน่นอนฮะ พรุ่งนี้ฮะ เร็วๆนี้ ก็คือวันที่7 เดือนกรกฎาคมเอ๊ะ ถูกป่าวะ ดูดิ ถูกแล้ว วันที่7 เดือนกรกฎาคม ปีนี้เนี่ยแหละ 2559 อ่ะ โอเค แค่มาบอกเฉยไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ครับ ก็ขอมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะสำหรับ Minecraft ครับ อีกอย่างนะครับ ก็ผมจะลงบ้างไม่ลงบ้างนะคะ ตามความเหมาะสมของผมนะฮะ ถ้าเกิดเป็น Minecraft ในคอมจะลงน้อยกว่าในโทรศัพท์หน่อย ก็โอเคครับ ไม่มีอะไรมากแค่มาบอกเฉยๆ ก็สำหรับวันนี้ครับ ก็ขอมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับ Minecraft นะครับสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ